สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ ชุดวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ งวดประจำวันที่ สาม กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ งวดนี้นะคะ ดูงวดของงวดที่แล้วก่อนเนาะ งวดที่แล้วจะเป็นชุดนี้นะคะ งวดที่แล้วจะเป็นชุดนี้นะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ ตัวเลขเด่นที่เราหยิบยกให้ก็จะเป็น หนึ่ง แปด สาม เก้า และ ศูนย์ นะคะ ผลที่ออกมานะ ผลที่ออกมาของงวดที่แล้วนะคะ ก็จะเป็น สาม เจ็ด ห้า เจ็ด นะ สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เลขเจ็ดไม่มานะคะ เลขเจ็ดไม่มานะ เลขห้าก็ไม่มาเหมือนกันนะคะ แทบจะดับเลยก็ว่าได้ เจอน้อยมาก สำหรับตัวเลขนะคะ ในรอบนี้ที่เข้าไปงวดของวันที่ สามสิบเอ็ด นะ งวดของวันที่ สามสิบเอ็ด ตัวที่เข้านะคะ จะเป็นเลขสามนะ เลขสาม เลขสามจะอยู่ที่หลักพันนะคะ เลขหนึ่ง หนึ่งเด่นมาก อยู่หลักหมื่นนะคะ ขยับไปหลักหมื่นเลยนะคะ เจ็ดกับห้า ไม่มีนะคะ ไม่มีเนาะ แทบจะดับเลยอะ ก็เลยไม่ได้หยิบยกมาให้นะ ก็คือเป็นตัวที่เราคัดออกนั่นแหละนะคะ ก็สองตัวบนล่างนะคะ สำหรับสองตัวบนล่างที่เราจับชุดให้ ก็ตัวเลขสองตัวบนล่างก็จะเป็น สามเจ็ด และ ห้าเจ็ด ตัวที่จับให้ก็จะมี สามแปด เพราะว่าเจ็ดเราไม่ได้หยิบมานะ เพราะว่าเราคัดออกนะคะ ก็จะมีแค่ สามแปด นะ ก็ไม่เข้านะคะ คัดตัวที่ถูกออกเนาะ สองตัวบนล่างไม่เข้านะคะ ไม่เข้านะ สามตัวตรงโต๊ด สามตัวตรงโต๊ดจะเป็นเลขหามนะคะ ก็คือ เจ็ดห้าเจ็ด นะคะ เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดไม่มีนะคะ ไม่มีเลย ห้าก็ไม่มีเลยนะคะ ไม่เข้าอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตัวที่เราเด่น อ่า ตัวที่เราเน้นนะคะ ตัวเด่นก็คือ เจ็ดและแปด เนาะ ก็จะมี เจ็ดและแปด เห็นไหม ตัว แต่ตัวที่ออกจริงๆเป็น เจ็ดห้าเจ็ด นะคะ เจ็ดและห้า สองตัวเองนะคะ ก็ไม่เข้าไปนะคะ ในรอบวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคมเนาะ สรุปนะคะ เข้าแค่ตัวเด่นก็คือเลขสามตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวเลย มาดูงวดของวันที่ สาม กันยานะคะ สาม กันยายน งวดวันพฤหัสนะคะ พฤหัสนี้เนาะ สำหรับตัวเลขในรอบนี้นะคะ ตัวเลขเด่นในรอบนี้ของเราก็จะเป็นตัว หนึ่ง หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งมาเหมือนเดิมนะ มาแรงมากเลย เจอเยอะมาก สาม เจ็ด เก้า และ ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า และ ห้า นะคะ ตัวเลขที่ซ้ำของงวดที่แล้วนะ ตัวเลขที่ซ้ำของงวดที่แล้วเดี๋ยวเราจะวงให้นะคะ ตัวเลขที่ซ้ำนะ ของงวดที่แล้วจะเป็น เจ็ด สาม ห้า เจ็ด นะคะ เจ็ด ดอกจันดีกว่าเนาะ เจ็ดซ้ำนะคะ สาม ซ้ำนะคะ ห้า ซ้ำนะคะ แต่ตัวที่ซ้ำนี่คือเจอเจอสูตรเยอะมากเลยนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกหรือเปล่า แต่เจอสูตรเยอะเราก็เลยเน้นมาเป็นเลขเด่นให้ คัดมาเป็นเลขเด่นให้นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบตัวเลขซ้ำนะ ก็สามารถตัดออกได้เลยนะคะ ตัวเลขที่มีที่เหลืออยู่ก็จะเป็นเลขหนึ่งและเลขเก้านะคะ มาดูจับจับชุด จับชุดนะคะ ชุดสองตัว สองตัวบนล่าง สองตัวบนล่างนะคะ สองตัวบนล่างจะมีตัวไหนเอ่ย มาดูกัน ชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวเปลี่ยนสีดีกว่าเนาะ จับคู่สองตัวเด่นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ ชุดนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง นะคะ เก้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า และ เจ็ด ห้า ต่อกันที่สามตัวนะคะ สามตัวตรงโต๊ดนะ สามตัวตรงโต๊ดนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ชุดนะคะ ก็จะมี เก้า หนึ่ง ห้า นะ เจ็ด สาม เก้า ห้า หนึ่ง สาม และ สาม เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ตัว สี่ตัวนะคะ ก็จะเป็น ชุดสี่ตัวนะ สี่ตัวเราฝากไว้สองชุดนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า และ หนึ่ง เก้า ห้า สาม นะคะ มาดูชุดที่จะเน้นเพิ่มเติมดีกว่า ชุดที่จะเน้นเพิ่มเติมในรอบนี้นะคะ สองตัวบนล่างก็จะมีทั้งหมด สี่ชุดนะคะ ที่เน้นเพิ่มเติมให้ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด และ เจ็ด ห้า นะคะ ส่วนสามตัว สามตัวนะคะ จะเป็นชุด ชุดแรกนะคะ เก้า หนึ่ง ห้า แล้วก็ชุดสุดท้าย สาม เก้า หนึ่ง นะคะ ตัวเด่นที่เราจะเน้นให้นะคะ รอบนี้เราจะเน้นเป็นเลขหนึ่งเป็นหลักนะ เลขหนึ่งที่เห็นนะคะ เป็นหนึ่งนะ ก็คือเลขนี้นะคะ ที่อาจเน้นให้ ส่วนตัวเลขที่เพื่อนๆ ถ้าคนไหนไม่ชอบตัวที่ซ้ำนะคะ ตัดออกก็จะเป็น ห้า สาม เจ็ด สามตัวนะคะ ตัวที่เหลือก็จะเป็น หนึ่ง และ เก้า หนึ่ง และ เก้า เราจับให้ก็จะมี หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แล้วก็ เก้า เจ็ด เนาะ เก้า เจ็ด นะคะ ส่วน สาม ตัวก็จะมีติดของอ่าชุดที่เคยออกนะ เป็นเลขห้านะ เลขห้าเคยออกไปแล้ว สาม เคยออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมก็จะติดมาประมาณนี้เนาะ ไม่เยอะนะคะ ตัวเลขก็คัดให้มันเหลือน้อยลงเนาะ สำหรับชุดนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับใครที่ไม่มีตัวเลขนะคะ ก็สามารถนำของเราไปเป็นแนวทางได้นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ